ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับท่านที่เปิดคลิปผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้คลิปช่องกิจ EVA GAMER ของเรานะครับ ก็มาให้บริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับผมเชิญมาลองดูคลิปช่องของผมก่อนนะครับผมอากาศไม่ร้อนก็ดูได้ จะเข้าห้องน้ำจะนอนก็ดูได้ครับผมนะครับ มาดูคลิปกันเลยครับผมมาครับ
เราเก็บเอ่อกุญแจประตูคุกไปก่อนนะคะ นี่ก็คือแผนผังคุกนะคะ ถ้าใครเคยมาแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าคุกมันจะแบ่งออกเป็นโซน A กับโซน B เนาะ และแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีของที่คล้ายๆกันนะคะ บางทีเราอาจจะต้องไอ้นี่หน่อยอะเราอาจจะต้องแบบเดินทั่วหน่อย เพราะว่าบางทีผีอะอาจจะออกมาช้ากว่าปกตินะคะ
ผีชื่อมาเรียวิลสันครับผมตอบสนองต่อทุกคนนะครับ
ใช่
ครับ
ใช้ smudge stick ค่ะอุณหภูมิต้องต่ำกว่าสิบองศาแล้วก็เกลือ
โอเค
ไปดูห้องเยี่ยมญาติเลยฮะ
เฮ้ยทุกคน
อะไรครับ
ฉันเอามาทุกอย่างยกเว้น flashlight
อ้าว
ตูดมากอะเดินมาแบบมั่นใจมากอะ
แล้วทำไมมีนี่นี่มาเนี่ยเทมอุณหวัดอุณหภูมิมาเนี่ย
ไป มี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 ไปหาให้เจอนะแป้ง
ไปครับไปครับ พี่ไม้เอาไปซ่อนอีกแล้วเหรอ
อยู่รถเมล์
โอ้พระเจ้า เป็นคนบ้าอะไรเนี่ยชอบซ่อนไฟฉายฮะ
เราต้องหาชั้นไหนชั้นล่างเหรอ
เป็นผีซ่อนของเหรอ เป็นไงบ้างครับ
สิบเจ็ด
ข้างบนเงียบเหงา
อันนี้ไปบล็อกไหนกันแล้วอะ
ผมกำลังเข้าบล็อกบีฮะ
พี่กิตไปบล็อกไหนบล็อก B เหมือนกันใช่ไหม
บล็อกบล็อกบีเหมือนกันนะเพราะพี่ไม่มีเอ่อเครื่องวัดอุณหภูมิ
ถ้า ถ้ามีคนมีไปบล็อก
โอเค
A เลยก็ได้
บล็อก B คือออกซ้ายหรือออกขวา
สนใจอยู่บล็อกบล็อก
ออกขวาบล็อกบล็อก
ขวาครับ
A ไปทางซ้ายครับ
บล็อก A ไปทางซ้ายโอเคครับ เดี๋ยวไปบล็อก A ให้ครับผม ตอนนี้อุณหภูมิตรงทางเดินก็ปกติดีนะคะ
ยัง
ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง
ขอดูอีกฝั่งก่อนคงคงไม่ชอบแยกสองฝั่ง
ในระหว่างที่เราเดินที่คุกแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องดูตามไอ้นี่ด้วยนะ ตามห้องต่างๆด้วยนะคะ ว่ามันมีไหม อุ้ย
อะไรอ่ะ
คือเปิดประตูทีมันดังฟุดตกใจ
ร้อนนะแถวนี้
อุณหภูมิ สิบเก้า องศาตอนเนี้ยที่หนูเจออะ
ใช่สิบเก้ายี่สิบ
บ้านเรานี่คือเย็นเลยสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ สิบสองจุดสี่
อ้าวใช่แล้วดิ
สิบสองใช่พี่สิบสองใช่
สิบสองจุดสี่ อยู่บล็อก A ครับ บล็อก A สิบสองจุดหนึ่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวลงไป
ปางตะกิดข้าม
ไป
โอเคสิบสอง
ฝั่ง
สิบสอง กว่า
โอ้โหเป็นคุกอีกแล้วเหรอผีดุจัง
บล็อก A ครับ
แต่ผมชอบผมชอบผีในในบล็อกนะเพราะว่ามันซ่อนง่าย
บล็อก A สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วครับตอนนี้
มันถ่ายรูปง่ายด้วยประเด็น
เอาละเอาละถือว่าตอนนี้เราเจอแล้วนะคะ ผีจะอยู่ในห้องนี้
มันจะมีผีที่ที่สนามบาสมีไหม
หนูว่ามันยากนะ เพราะว่ามันเป็นโซนแบบด้านนอก
ผี คือฟังจากบรรฟังจากบรรยากาศแล้วมันคือโซนปลอดภัยอะข้างนอก
เออ ใช่
เดี๋ยวเราจะเปิดไฟในครุในซุก
ในคุในครู
ในคลุกไอ้
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรเลย
เปิดเกินสามอันแล้วมันไฟตัด
โหจะบอกว่าบล็อกบีนี่ทำไมเปิดเปิดสว่างจ้าเลย
โอ้
<laughs>
โห แล้ว แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ดูด้วย
เฮ้ยสิบสอง
เดี๋ยวหาให้
ตรงไหนฮะตรงส่วนไหนครับคิดว่าตรงส่วนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยในห้องสำนักงานค่ะมันขึ้นสิบเอ็ด
ฝั่งนี้หมดเลยฝั่งนี้ก็สิบสองเนี่ยวัดได้ได้สิบแล้วเนี่ยข้างนอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบเอ็ดจุดสามตรงนี้นะครับสำนักงานเนี่ย
ทั้งฝั่งนี้เลยฮะฝั่งทางห้องสำนักงาน
โอเค เมื่อกี้เหมือนเห็นควันแต่อาจจะ อาจจะบักบักหรือเปล่าลองดู
คุณคุณอาจจะคิดไปเอง
ใช่อาจจะคิดเองผมเอา Spirit Box มาด้วยผมจะลองถาม Where are you
อุ้ย
Behind ตอบเลยตอบเลย behind
ข้างหลังคุณ
พี่แป๊บนึง เออนี่ไงไฟมันอยู่เปิดอยู่ตรงนี้นี่ แต่เจนตั้งกล้องให้
โอเค เออขอตั้งกล้องในไอ้นี่หน่อยนะ
สำนักงานนะเจนตั้งในสำนักงานเลย
ในในสำนักงานใช่
โอเคเดี๋ยวไปเอากล้องเพิ่มครับ
โอเคตั้งแล้วตั้งแล้ว
โอ้ยไฟอยู่ตรงนั้นเลยสบาย
แล้วก็เดี๋ยวเราขอไปเปิดไฟหน่อยครับ ไปเอาไฟไปเปิดวาล์วไฟหน่อยอะ ป่ะ
เปิดแล้วพี่ไฟเปิดแล้ว
ไหนดูสิโอเคเปิดเรียบร้อย เยี่ยมมากครับ เราจะได้เห็นโซนนี้ได้อย่างชัดเจนนะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าคุกนี้เนี่ยเป็นคุกของเอ่อเป็นรวมชายกับหญิงนะคะ
โอ้
เป็นคุกของนักโทษที่แบบผ่านการฆาตกรรมหรือว่า ทรมานเหยื่อ
เดี๋ยวแล้วพี่ไม่เปิดไฟขนาดนี้แล้วพี่จะดู
อย่างแสนสาหัส
Ghost Orb ยังไงอะ
เออใช่ ปิดด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วแล้วพวกเขาฆ่าใครมาครับ
ฆ่าพี่ไม้นี่แหละพี่ไม้รู้ตัวปะเนี่ยตายยัง
<laughs>
อืม
ยัง
น้ำข้าวลุงพรชัย
ว้าว
ลุงพรชัยนี่ตายทุกวัน
ตอนผมกำลังตายลุงพรชัยมาผายปอด
<laughs> เอาเหรอ
<laughs>
คือลุงพรชัยผายปล่อย
ฟื้นเลย
ไม่ตื่นได้แล้ว
อืม
ไม่ตื่นได้แล้วเรากำลังจะไปนรกกันแล้ว
<laughs>
ผมก็เลยกลายเป็นอมตะเลยลุงพรชัยแพร่เชื้อ
มาครับผม เราจะกลับไปที่รถนะคะเพื่อไปเอาของที่จำเป็นนะ
อันนี้ อันนี้ได้ตั้งกล้องยัง
ตั้งแล้วตัวหนึ่ง
ตั้งแล้วตั้งไว้ในห้องห้องสำนักงาน
อืม
หนังสือเมื่อกี้ยังไม่มีใครเอาไปเนาะเดี๋ยวหนูเอาไปให้
ต้องหา
เราอาจจะต้องเอาเอาไปตั้งไว้ตรงหน้าประตูไหมแล้วให้มันฉายเข้าไป
ใช่ครับต้องเป็นอย่าง นั้น
smudge stick ครับผมเราลองเอา smudge stick ไปโยนเราจะได้รู้ว่าเออตรงนั้นจริงหรือเปล่าถ้าเกิดผีอยู่ตรงนั้นก็แสดงว่าผ่าน quest ครับ
อ๋อ เออใช
ใน quest
่
แจงเอาไฟฉายม่วงไปก็ได้เดี๋ยวแจงไปช่วยส่องแล้วก็เอาไป
smudge stick เดี๋ยวใครมือว่างเอาไปหน่อยนะครับ smudge stick กับ lighter นะเพราะว่าตอนนี้หนูเอาหนังสือแล้วก็เอากล้องถ่ายรูปไปครับเดี๋ยวครับ
ที่ว่าอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมันมีมีรอยเท้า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 
เอ้ยเออเออมีรอยเท้ารอยเท้าออกมาจากตรงในนี้ปะ
โหดูดิมันเดินไปนู่นเลย
เดินยาวมากโอ้เดินไปนู่นเลย
โอ้โห
ดูดิมันเดินมาเนี่ย
จุ๊บแจงเดินไปนู่นเลย
เฮ้ยมันเข้าไปไหนอ่ะมันเข้าไปไหน
ลองคุยลองคุยเดินเดินตามคุยกับมันเลย
ห้องนี้ห้องนี้
เดี๋ยวเนอะแป้งดูก่อนว่าเขียนโดนไหม ไอ้ footstep ไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ถ่ายไม่ติด
อันนี้เปิดไฟอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้เปิดไฟอยู่ครับปิดไหม
มีหน้า เออปิดให้หน่อยครับผมกำลังดู Ghost Orb ให้อยู่
โอเค ขอปิดเป็นไอ้นี่เลยแล้วกันเนาะปิดไฟแบบนี้เลย
อ่า
ได้ครับผม
มี Ghost Orb ครับผม
มา
ตรง
ไม่มีเหรอ
โอ้ว้าว
ไหนอะ
ในคุกเลยเหรอ
อยู่
ใช่ตรงนั้นเลยครับ
เฮ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ
อยู่ที่ไหนฮะในห้องเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่อยู่หน้าห้องอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่หน้าห้อง
จุ๊บแจงลองส่องประตูโหประตูนี่จะส่องอะไรบ้างเนี่ย
ส่งแล้วพี่ไม่มีเลย
ตอนนี้เราเจอหลักฐานอย่างแรกนะคะ คือ Ghost Orb นะคะ แล้วก็หนังสือยังไม่ได้เขียนเนาะ ส่วนเครื่องคุยผี เดี๋ยวแป้งลองคุยดูแล้วกัน เอ้ย เครื่องคุยผีคุยแล้วนี่ ที่มันบอก behind ก่อนหน้านั้น
ใช
ใช่
่
เหลืออันเดียว
ตอนนี้ผีที่เป็นไปได้นะคะ จะมี Poltergeist กับจิน Poltergeist Jinn Mare นะคะ
ครับผม
อี เอ็ม เอฟ level ห้าจะเป็นจินนะคะ
ผีออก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 
เฮ้ยมามา
มามามา
เฮ้ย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 
พี่แม่เดินออกมา
เฮ้ย มันจะออกมาจากไหนอะ
ไม่ก็หาห้องเข้า
เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างหลัง
ออกมา
เฮ้ยมันคานตาม
อะ
ถูกได้ถูกได้
มาแป้งแป้งจูออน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 ตามมาครัวจูออนตาม
เออมันคาน โอ้ยโอ้ยอุ้ย
คานตามมาแล้วคานตามมาแล้ว
อุ้ยเร็ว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 
เร็ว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 
เฮ้ยมันออกมา มันออกมา มันออกมา ไอ้บ้าเอ้
โอ้โหจูออน
ย เป็นจูออนยังจะเป็นจูออนในคุกอีกบ้าบอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอ จอพี่ได้ยินเสียงแบบ
ทันทันพี่ทัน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 
เสียงมันแบบแรงมากอะ
มัน มันช้าอยู่มันช้าอยู่
มันคานออกมาจากคุกข้างๆห้องนี่ครับผม
นี่ ใช่ครับ มันการครับ นี่เนี่ยถ่ายรูป เฮ้ยเฮ้ยจอระวังชนประตู
ปิดประตูปิดประตูมาพี่มา
โห มันตามเรื่อยๆเลย
เฮ้ยมันคลานตามพวกแป้งไปวะ
พาไปคุกบีคุกบีคุกบี
โอ้ ยเป็นคนแบบไหน มันต้องเป็นคนแบบไหน อยากย้ายคุกเหรอ
มามาพี่แม่เร็ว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 
ตรงไหนจอ
ไปแล้วไป
โอ้
ตรงไหน
แล้วไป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 แล้ว
โอ้
โอ้โห
ย
โอเคครับ ghost orb อยู่ในห้องนั้นเลยห้องไฟครับผม
โอเค มี Ghost Orb มี Spirit Box แล้วก็อีกอันนึงเราอาจจะต้อง ถ้าเป็น Fingerprint จะเป็น Poltergeist นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Ghost Writing Ghost Writing ไม่ต้องหาละ ถ้าเป็น Freezing จะเป็น Mare แต่คิดว่า Freezing ตัดออกไปได้เลยไม่มีแน่นอน
ไม่น่าไม่น่าจะฟรีแล้วนานเกินไป
ถ้าอย่างนั้นต้องหารอยนิ้วมือกับ
งั้นเป็นอีเอ็มเอฟ
อี เอ็ม เอฟ
อี เอ็ม เอฟ กับ Finger งั้นเดี๋ยวแป้งเป็นคนถือ อี เอ็ม เอฟ เมื่อกี้ถ่ายติดผีไหมนะ
ว้าย
ไปมา
เอามันออกรัวๆเลยอะ
หรือเป็นแมวมันออกดวงกันวะ
เฮ้ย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  เฮ้ยแป้งจะไปห้องเยี่ยมญาตินะตอนเนี้ย
ยังอยู่ตรงข้ามของห้องญาติญาติอ่ะ
โอเค โอเค เออมาเยี่ยม jubjang
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้มัน
จุ๊บแจง
มันเดินมันเดินอยู่ในโอ้โหมันเดิน
ช่วยด้วย
ยังไงก
อยู่ในคุก็ ดูดิ
นะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ
แต่เหมือนจะไม่เหยียบเกลือนะ
เหยียบแล้วครับเหยียบไปเกลือไปแล้วครับ
เหยียบป่ะหรอ
โอ้มันอาจจะไม่ได้ใช้เท้าเหยียบอะพี่ไม้หัวเข่า
ทำไมดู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 มันเดินขึ้นข้างบนเลยไหม
เออมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยผมอยากดูบ้างอะผมอยากดูแบบในกล้องอะ
คุณออกมาคุณออกมา
มันออกไงอะตอนนี้มันปิดประตูผมอยู่อะ
ดูดิโอ้โหเดินขึ้นชั้นสองชิวๆเลยดูดิ
เออ
พี่ระวังมันลงไปฝั่งนู้นนะพี่แป้ง
ฮะ
ระวังมันลงไปฝั่งนู้นนะ
ไม่ใช่ชั้นสองของนี่ของคุกบิ๊กโซนเอ
เออมัน
อ๋อ
ถ้า
ฝั่ง
ถ้าพวกคุณไม่ลากมันออกมามันก็ไม่ออกจากนั่นหรอก
ใช่คือคุกอะมันค่อนข้างกว้างไง
มันเลยแบบหาอย่างนั้นแหละ
แล้วแบบว่า มันไม่ออกมาข้างนอกแน่ๆ ถ้าเราแบบไม่ออกไปล่ามันออกมา
ไม่ลากอะ
ปะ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 
โอเคเดี๋ยว เราจะไปออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแป้งจะไปเอา อืม
จุ๊บแจงค่าสติเหลือศูนย์ครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปกินยา
มีคนบอกว่ามันเหยียบเกลือนะคะ
ใช่ติดผี
เหยียบครับเหยียบแล้วครับเหยียบแล้วครับ
เหยียบเหรอ อ๋อเหยียบแล้วใช่ไหมโอเค jubjang เดินเข้าไปแล้วนะคะในห้องตอนนี้แล้วก็ตามด้วยพี่กิตนะคะเดินเข้าไปดู อี เอ็ม เอฟ เนาะเพราะว่าเรายังขาดหลักฐานอย่างเดียวพี่กิตเอา smudge stick ไป ลบล้างที่เกิดของผีเรียบร้อยนะคะ
ไปโปรยฮะ
เฮ้ย เมื่อกี้กล้องมันเปลี่ยนเองอ่ะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ผีมันกดเปลี่ยน
ไม่รู้ ฉันกลัวมันเปลี่ยนที่ฉันอ่ะ
พี่ลองถ่ายลองถ่ายซอกลูกกรงให้หน่อยดิมันไม่เห็นรอยนิ้วมือเลยวะ แต่พยายามส่องอยู่เนี่ยไม่มีเลยนะ
ถ่ายละ ไม่เห็น
อันนี้ ผีที่เราเจอจะอยู่ในบล็อก A นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันปิดกล้องปะวะ มุมกว้างของบล็อก A ไม่มีแล้วอะ
ไม่มีเลยอยู่
แสดงว่า
อยู่ห้าอยู่ห้า
ไอ้ fingerprint เนี่ยต้องพี่มีคนมือว่างป่ะเอาเอาไฟฉายไปฉายให้หน่อยดิข้างบนอะอะไฟฉายม่วงอะเดี๋ยวแจงจะถือ อี เอ็ม เอฟ ไว้ละเพราะว่าไม่งั้นมันหายาก
บล็อกห้ามันจะเป็นมุมกว้างเนาะพี่กิต
อ่าอยู่กล้องเบอร์ห้าครับ
ถ่ายฉายดิรอยนิ้วมือไหม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไร
กล้องกล้อง
ประตู
ลอยไปอะ
เฮ้ย
ประตูข้างหลังพี่ไหมประตูข้างหลังพี่ไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้มีอะไรไม่รู้ลอยไปอะเป็นของ
อะไร มันเลอ
ผีผี ยืนหัวสั่นอยู่
พี่ลองส่องพี่แป้งลองส่องประตูเอ้ยไม่ใช่พี่แป้งพี่แป้งลองส่องประตูนั้นหน่อยประตู
เมื่อ
ประตู
ใหญ่อะเมื่อกี้มันเปิด
กี้ผีเหรอพี่กิต
ใช่ครับใช่ครับ
ประตูไหนประตูใหญ่ไหน
โอ้แล้วเมื่อกี้หนูเห็นในจอคือแบบมันพุ่งกระจายอะแบบ
ประตูที่พี่เจออยู่อะอันนั้นอะเออ
ไม่มีเลย
น่ากลัวมาก
แล้วประตูไอ้เนี่ยประตูตรงห้องไอ้เนี่ยห้องคอมอะ เฮ้ยทำไมมันหายากจังวะ
ไม่เห็นจะมีเลย
คือ คือผีเปลี่ยนจุดเกิดเพราะโดน
ตอนนี้เราเห็น ghost orb ลอยไปลอยมานะคะ
ไล่
ไม่งั้นก็เป็น อี เอ็ม เอฟ
คือฉันว่ามันเป็น poltergeist อะ
มันลอยมันโยนของใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวนะตอนนี้เราต้องการแค่
โปรไกต้องมี freezing หรือเปล่า ผีมาครับผีมาครับ
เรา
มามาพี่ไหมมา
อยู่ในกรงอยู่
เฮ้ยผีมาเหรอ
ผีมา
ตอนนี้เพื่อนๆเข้าไปอยู่ในลูกกรง
ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
อุ้ย
เอ้า
อี เอ็ม เอฟ ห้าออกออกพี่ไหมออกก่อน เป็นจินจินจิน
ไปครับไปครับไปครับ
เป็นจินครับผมถ้าเกิดเจอมันจะวิ่งใส่
ไปเลยครับไปเลยครับ
อ๋อ
โอ้
โอเคได้หลักฐานมาแล้วนะคะเป็น อี เอ็ม เอฟ level ห้านะคะผีตัวนี้เนี่ยเป็นผีจินนะ
ครับ
สุด
เป็นผี
คือผี
ยอดมาก
จีน
เป็นผีจีนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมเป็นชาวต่างชาติ วู้ ชอบจริงๆเลยอยากให้ผีมันมาแบบมาเล่นกล้องอะมาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มันออกมันออก
ผีออกผีออก
ผีออกอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ครับผม
เฮ้ย
แม่ห้องเยี่ยมๆนะ
ไหนอ่ะ อ้าวหยุดแล้ว
แล้วแล้วแล้วยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยัง
แต่เราไม่เห็นเลยเนาะพี่กิต
เออไม่เห็นเลยอ่ะ
มันอยู่ในนั้นแหละพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นว่ากดออฟรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง อ้าวเปิดไฟปิดไฟอ้าวเปิดไฟปิดไฟแล้วตึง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 
เออเออเออ เรามาดูห้องเบอร์ห้าดีกว่า
อ้าวเลย
ห้องเบอร์ห้า มันจะเป็นห้องของบล็อก บล็อกเลขห้านี่นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ ไม่ครับ
อะไรอ่ะ
ใช่ป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ นี่ไงนี่ไงพี่กิต
อยู่อยู่ขวามืออยู่ขวามือ
มันอยู่ตรงบล็อกขวามือชั้นบน
ความรู้
เออ เพราะเมื่อกี้พี่ไปไล่ไล่มันที่อยู่มันไงมันเลยน่าจะย้ายขึ้นไปข้างบน
อ๋อ เออใช่ มันอาจจะย้ายขึ้นมาด้านบนนะคะ
โอเคหยุดแล้ว
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันยังไม่หยุดล่าเลยอะ ตอนนี้ quest หมดยังพี่หยุดแล้วหยุดแล้วปลาออก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มา
โอ้
ไม่มีอะไรละ
จนไม่น่าไปไล่มันเลย
quest ของเราเรียบร้อยนะคะรับ
โอ้
ไม่มีอะไรแล้ว
มาล่าบ่อยเพราะจุ๊บแจงเลือดสติเหลือสองครับผมไม่รู้จุ๊บ
แต่แจงเราไปแล้วนะ
ใช่ quest ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคนไม่มีอะไรแล้ว มา พร้อม
คือผีอ่ะมันมาจุ๊บแจงไว้ครับสติมันเลยลดลงสุดเยอะสุดคนอื่น
นะครับ ใช่ใช่มันมันจ้องจะแบบ จ้องจะฆ่าจุ๊บแจงคนเดียว
ไม่มันชอบแจงแหละแจงแจงสวยไง
อ่า
โอ้โห
ฮ่า
คือถ้าไปพูดกับใครก็คือแบบภูมิใจปะจุ๊บแจงสวยผีชอบ
ภูมิใจ <laughs>
สวยผีชอบอะ